สวัสดีครับ ผม Jīn Hǎi ในช่อง Jīn Hǎi Channel นะครับ อาตอนนี้ถ้าคุณอยากขายสินค้า บน Facebook หรือใน Marketplace ก็สามารถ เอาสินค้าจากใน youpik ที่ เราสามารถช็อปสินค้า หนึ่งครั้งจาก youpik Choice ในราคาเริ่มต้นหลักร้อย แต่ว่าเราสามารถชวนเพื่อนหรือแนะนำเพื่อนได้ หรือชวนใครที่แบบว่าสนใจในการ ซื้อซื้อของช้อปปิ้งบน lazada Shopee แต่ เรามาขาย ของ เอาเรามาขายสินค้าจาก youpik เอาไป ขายในที่ต่างๆ หรือ สั่งให้เพื่อนหรือเป็นของขวัญให้ใครก็ได้ที่คุณชอบ แล้ว คุณก็สามารถได้ค่าคอมมิชชั่นจาก การที่ แอปตัวนั้น กำหนด ค่าคอมมิชชั่นให้คุณ ในสินค้าตัวนั้นๆ ถ้าหากว่าคุณสนใจก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่าง ของผมรหัสหนึ่งสองหกเก้าสอง ผมก็เพิ่งเริ่มทำจริงจัง แต่ว่าจริงจังนี่คือ ตอนแรกทำคนเดียว แต่ว่าสักอาทิตย์นี้ที่ผ่านมา ก็มีแฟนช่วยทำ แล้วแฟนก็ช่วยโพสต์ขาย แล้วก็ตอนนี้ก็มี ยอดค่าซื้อ ยอดค่า มูลค่ารวมยอดขายก็ประมาณ สามพัน บาท แต่ว่าผมก็ได้ประมาณ ร้อยสองร้อย เพราะว่าเพิ่งเริ่มต้นขายจริงจังอะครับ ถ้ามีใครสนใจก็ ฝาก มาช้อปปิ้งใส่รหัสผมด้วยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ